หอยใหญ่ๆหอยสดๆ ใครอยากกินหอยต้องมาเจ๊ฟ้าบารมีหอยเลยจ้า
เพราะที่นี่
เขาส่งตรงจากชาวประมงพื้นบ้านแท้ๆเลย
บอกเลย
ว่ามาที่นี่แล้วจะได้กินของดีแน่นอน
เจ๊ฟ้าบารมี
หอยระยองเขาขึ้นชื่อเรื่องของสดจริงๆ
คนมาทั้ง
ทะเลมีเป็นบ่อๆอยากกินตัวไหนก็เลือกเอาได้เลยจ้าจัดซาชิมิหมึกสดๆตัวใสๆ
นี่เลย ที่
เขาแล่ให้ดูกันสดๆแบบนี้เลยไข่แมงดาทะเลก็เสิร์ฟมาเป็นตัวๆ
ไข่เยอะมาก
พนักงานเสิร์ฟคนนี้หน้าตาคุ้นๆนะ
ซาชิมิปลาแล่มาสดๆเลย
ที่เด็ดเลยจ้ามาเราต้องสั่งยำสี่ไข่ไข่เข้ามาแบบฟูๆเลย
อันนี้ที่พลาดไม่ได้
หอยนางรมไซส์ยักษ์ตัวละแค่ 100 บาทเอง เสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มแซ่บๆ
ดูดิ
ดวบไม่พอหอยเขาใหญ่มากอะแล้วดวบอีกดวบจะหลุดเข้าปากไปเลยจ้าขอบอกเลยว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่เขาแซ่บจริง
ดวบ หอยสดมาก
จอปูเนื้อปูเขาแน่นเวอร์ไข่ปูเนื้อปูแน่นๆ ได้กินแล้วฟินสุดบอกเลยว่าแบบนี้คือสวรรค์ของคนกินปูจริงๆ ไข่เขาจะแน่นไปไหน
ทุกอย่าง
คือไข่แน่นไปหมดแซลมอนซาชิมิกับเอ็นหอยจอบซาชิมิคือโคตรสดไข่หอยแม่นแค่ตัวละ 50 บาท ใครที่ชอบกินอาหารซีฟู้ดบอกเลยว่ามาที่นี่เราไม่